สวัสดีครับ ผมปอล้อโตคัสตอมช็อปนะฮะ วันนี้เอาอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับมาให้ชมครับ เป็นการจัด fitment ใหม่ของ Harley Fatboy นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาดูรายละเอียดโดยรวมครับ ซึ่งถ้าใครดูนะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง หรือ Fatboy ส่วนใหญ่เขาจะมาเป็นสีโครเมียมจะเยอะมากนะครับ คือทั้งล้อชุดหน้า ท้ายอะไรพวกเนี้ยโครเมียมจะแบบแทบทั้งคันแล้ว เดี๋ยวมาดูรายละเอียดที่จัด fitment ไปนะครับ โดยลูกค้าก็ให้โจทย์มาว่าอยากเป็นสีดำดุนะครับ แต่ก็เราจะ save งบหน่อยนึงโดยการ เอ่อเครื่องครับจะจะไม่ได้ทำเป็นสีดำ เพราะว่าในการเปิดฝาหรือทำเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายซึ่งจะเพิ่มขึ้นเยอะมากครับ ก็ว่าลอง step นี้ก่อน อ่ะมาดูรายละเอียดนะฮะ ก็ ทุกอย่างยังเป็นของเดิมนะครับ เช่นล้อยางของเดิมแต่จากเป็นโครเมียมเนี่ยก็ทำให้เป็นสีดำเงานะครับ โดยการ powder coat นะฮะ ล้อนะครับ ล้อเดิมก็ ทำเป็น powder coat ดำเงาครับ กระบอกโช้ค บังโคลนหน้าใส่บังโคลนสั้นนะครับผม เพื่อให้รถมันดูดุขึ้น แต่คันนี้ยังไม่ได้โหลดหน้านะครับ ถ้าถ้าจริงๆในมุมมองผมอะถ้าโหลดหน้าลงอีกสักสองนิ้วอะจะสวยมาก โหลดหลังอีกสักนิ้วนึง อ่า นี่ครับ การทำค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควรนะฮะ ก็คือต้องรื้อแทบทั้งคันเหลือแต่โครงครับ เพราะมันต้องรื้อทุกส่วนไปทำนะครับ ครับ จานดิสของเดิมจะเป็นเงานะฮะ แล้วก็ทำเฉพาะตรงกลาง ครับ มาดูไฟหน้า พวกครอบหน้าพวกนี้ได้ถอดหมดนะ แผงคอบนล่าง ตุ๊กตาแฮนด์ คันเนี้ยจากแฮนด์ที่เป็นแฮนด์ทรงยกนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแฮนด์ให้ drop ลงมาหน่อย ครับ ปลอกแฮนด์ของโรเลนแซนนะครับ กระจกคว่ำไว้ข้างล่างเปลี่ยนเป็นสีดำเหมือน ให้มันเข้ากับรถนะครับ ถังน้ำมันเดิม ทั้งหมดนี้ก็ ทำเป็นสีดำนะครับ ตัวครอบไม้ปกติจะเป็นโครเมียม ครับ แล้วก็อย่างฝั่งซ้ายนะ ชุดฝา primary footboard เอ่ยทำเป็นสีดำหมดนะ คันเกียร์ ตัวต่อคันเกียร์นะทำเป็นสีดำให้หมด ฝาเดอร์บี้ครับของ Snakehead นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ ที่ผมเป็นตัวแทนให้นะครับผม มีให้เลือกด้วยนะครับว่าเราจะสกรีนเป็นของตัวเองก็ได้นะครับ เป็นฝาเดอร์บี้ใส่นะฮะ จะสกรีนเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ส่งฟอนต์มาทำให้ได้ครับ แล้วก็เปลือยด้านหลังครับ ด้านหลังก็เช่นเดิมครับ ล้อสองสี่ศูนย์ล้อเดิมนะครับ แล้วก็ทำเป็นสีดำ พูเล่ทำดำเหมือนกันครับ ดำเงา ผลงานการ powder coat ทั้งหมดนะครับ เป็นของร้าน Biker Villa ครับ ที่พิษณุโลกคุณเบลนะครับ ท้ายสั้นครับจากน้องเกตนะครับ ซึ่งให้มากับโครงเบาะ ซึ่งพอมันเปิด fitment อย่างเงี้ยเออมันสวยครับ มันดูดุดูเฉียวขึ้นนะ มันดูจากด้านหลังครับ มันดูเต็มขึ้นมากครับ นี่ครับ ตัวเบาะผมหุ้มใหม่นะครับ คือได้โครงเบาะแล้วผมหุ้มใหม่เองครับผม นี่ครับ อ่า เบาะได้โครงมาปุ๊บ ผมเรียกว่าไง ถ้าการเมื่อก่อนเราไปคุยกับร้านเบาะ มันค่อนข้างจะแบบ พี่เอาอย่างนั้นอย่างนี้ มันจะค่อนข้างยากผมเลย ซื้อฟองน้ำมา ขึ้นเอง ปาดได้ทรงเอง แล้วก็ เอ่อ เราก็กำหนดลายเบาะไปครับ ก็ได้มันเป็นทรงนี้ นั่งสบายครับ นี่ครับ มีเย็บหนังสวยครับ ฝีมือจากช่างทางเชียงใหม่เนี่ยครับ แล้วก็มีการเหลาเพิ่มจากโครงเบาะคือของเดิมแล้วเขาจะอ้วนๆมางี้ ผมก็มาเหลาให้กับให้เข้ากับเชฟรถ อ่า มันจะได้สวยกว่ามันเดี๋ยวมันจะดูป้านไป มันจะไม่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 ค่อยสวยเนาะ ท่อคันเนี้ยเปลี่ยนเป็นของแวนแอนไฮมาแล้วนะครับ เจ้าของออกจากศูนย์ปุ๊บก็เปลี่ยนเลย เพราะว่า <laughs> ตอนนี้รถฮาร์เลย์ถ้าใหม่ๆใครซื้อจะรู้นะ แบบมันเสียงมันเงียบเงียบอะเงียบมากๆครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นท่อแต่งนะครับ ชุดหลังนะครับ อาจารย์เบรกเหมือนเดิมครับ ตรงกลางนี่ก็ powder coat คือรายละเอียดการ powder coat หรือทำสีดำของฮาร์เลย์เนี่ยจะค่อนข้างเยอะ เยอะมาก แล้ววิธีการถอดมันจะถอดยากและจุกจิกเนี่ย ฝาปิดคันเกียร์ตรงนี้ผมก็ เอ่อ ห้องเกียร์นี้ก็ powder coat แต่อย่างที่ผมว่าครับ ผมจะเหลือ V shape ของเครื่อง เอ่อ ฮาร์เลย์ไว้นะครับ ก็ดูไม่ได้น่าเกลียดครับ แล้วก็ไม่ได้ทำเยอะ เอ่อ save งบให้ลูกค้าด้วยนะฮะ สีนะครับ บางคนหน้าหลังเนี่ยเป็นไม่ใช่ powder coat เป็นงานเหล็กนะ ค่อนข้างจะหนา เผื่อใครอยากได้นะครับ เหล็กหนาประมาณ ห้าถึงหก มิลเลยนะครับ หนามาก แล้วก็ทำสีครับจากร้านน้องเก่งจูนนิ่งเวสป้านะครับ รุ่นน้องผมเองส่งงานทำบ่อย ซี ทู เค ทำสีเวสป้าอยู่แล้ว มันค่อนข้างจะละเอียดอยู่แล้วฮะ การรองพื้นอะไรเงี้ยครับ ถือว่าเงาอะเงามาก ก็โดยรวมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวทั้งหมดหน้าหลังเนี่ย เปลี่ยนเป็น เป็นไฟเลี้ยวแต่งนะ เดี๋ยวก็มันไม่ซูม นี่ครับ ไฟเลี้ยวนะฮะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวเล็กนะครับ ไฟเลี้ยวจิ๋วด้วยครับ เรียกคู่หนึ่งก็ราคาเอาเรื่องครับ หกพัน ถึงเจ็ดพันกว่าบาทนะครับ ประมาณนะ ใส่ทั้งหน้าหลังมาดูไฟกันนะครับ เจ้าของอยากจะให้มีไฟหรี่ด้วย daylight ด้วย ด้านหน้าแล้วก็ต่ออย่างนี้ ผมเอาติดไว้ใต้ เอ่อ ไม่รู้จะเห็นไหม แสงมันสะท้อนหน่อยเนาะ เพราะมันเข้มจัด ใต้กับกระจกนะครับ แต่ตอนแรกอ่ะผมจะยึดไว้ใต้ประกับนี้ ปรากฏว่าถ้ามองมุมหน้า มัน มัน เอ่อ ขาของกระจกมันไปบังครับ หรือถ้ากลับแล้วหัวน็อตก็ยังบังอยู่ ก็เลยว่า เฮ้ย ต่อขามาอย่างนี้ดีกว่า ก็ถือว่าโอเคครับ ส่วนด้านหลังนะ เป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกในตัวนะครับ ต้องถ่ายมุมนี้กัน <laughs> มันค่อนข้างจะแบบจ้ามากไฟครับ ที่ไม่ได้เจาะกันชนใส่ไป เพราะว่าตัวก้านมันเล็กนะ มันเล็กมากแล้วเดี๋ยวมันเจาะไม่รู้ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาอีก ยึดหลวมหมุนองศาครับ ผมเลยทำเป็นขายึดซึ่งสว่างไหมบอกเลยว่าสว่างมากนะ อ่ะ เปิด เปิดไฟขอทางให้ดูนะ นี่ครับ นี่ขนาดตอนเช้านะครับ บอกเลยว่าไฟ ไฟเลี้ยวนี้ <laughs> สว่างมากครับ สมราคาครับ เข้ากับรถด้วยครับ อันเล็กๆจิ๋วๆ ไฟเบรกนี่หายห่วงครับ ไฟเบรกก็โอ้โห แสบตามากครับ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็คือหลัก หลักๆก็ เรียกว่า เดี๋ยวก่อนผมปิดกันเนาะ หลักๆก็คือการจัด fitment ใหม่ คือดูเรียบๆครับ เรียบๆ แต่ค่อนข้างจะจุกจิกในการรื้อประกอบแทบจะทุกส่วนนะฮะ ก็เป็นไอเดียให้หลายๆคนที่อยากจะแต่ง fatboy นะครับ บางคนไม่ชอบโครเมียม หลายๆคนเลยดีกว่า ผมไปอยู่เจอพี่ๆที่ศูนย์หรือว่าลูกค้าอะไรเงี้ย ถ้ามี fatboy เขาอยากให้เป็นดำเป็นทรงประมาณนี้เป็นทรงเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าจัด fitment เพิ่มมันก็จะมีรายละเอียดแบบ กดเตี้ยลงหรือใครมีงบหน่อยก็เปิดหัวเครื่องทำดำดำแบบทั้งคันโลโก้โลโก้ดำหมดอะไรเงี้ย ก็จะใช้งบประมาณที่มากกว่า หรือจะแต่งให้โหดเข้าไปอีกก็มีขยายไซส์ยางอีกนิดนึงอะไรเงี้ย มันก็จะมีนิดนิดหน่อยหน่อยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เลยเอามาให้ชมกันครับว่าอ่า ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่รับทำเดี๋ยวนี้ที่อู่ก็จะฮาร์เลย์จะค่อนข้างเยอะ เยอะมากๆเลยว่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม เดี๋ยวเอาอีกหลายๆคันมาให้ดูครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ